เอาละผมตอนนี้นะฮะฝั่งมารินอีสปอร์ตผมได้แบนไอริไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเบคอนก็แบนไวโอเลตของฝั่งนู้นไปนะฮะแต่ฝั่งนู้นก็ยังคงเล่นตัว carry อุ้ยเลอตัว carry อยู่เหมือนเดิมครับผมอารมณ์ประมาณว่าเกมนี้มันต้องเล่นให้ตรง meta เว้ย carry มันขาดไม่ได้ fighter อย่างเดียวไม่ได้มันไร้สาระอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฮะทางมารินอีสปอร์ตกล่าว ก็มาดูกันมั่งครับผมว่าทีมที่ขาด carry ไม่ได้เลยจะสามารถพิชิตชัยเบคอนของเราได้หรือเปล่านะฮะในยกนี้นะครับผม มาลุ้นต่อมาลุ้นต่อ ครับผมตอนนี้ ME นะฮะ เวียดนามฮะเอาว่ะรอบนี้ ไม่ใช้สูตรเดิมแล้วฮะเอาว่ะเอาว่ะโดนแน่ๆช้าแล้วยิงแล้วป้าเบฟไป stun ต่อผมช็อตนี้สวยงามจะรอดหรือไม่เทนพุ่งหนีออกมาได้นะฮะ แต่ว่าไม่มีการแย่ง blue buff ขึ้นมานะผมมีการแย่ง buff เกิดขึ้นนะครับผมใจเย็นฮะรอบนี้ใจเย็นทั้งสองฝ่ายนะฮะ กลัวเสียขบวนครับรีบกลับไปอยู่เลนเหมือนเดิมเลยนะครับผมในยกนี้นะฮะ ใจเย็นไอ้สองใจเย็นไอ้สอง เอาว่าปรับภาพแล้วนะทำไมมันยังไม่ปรับวะแป๊บนึงนะฮะ เอาว่ะมาลอสมาคอยเหวี่ยงดาบเล่นดูนะครับผมเผื่อได้คีไปสักตัว2ตัวเหมือนเดิมนะฮะ แพนด้า แพนด้ามันชื่อ ME กับ MB นี่กูสับสนชื่อทีมมากผม เนี่ยเอา carry ป่าเหมือนเฮียเลยแน่มีการเป่าหอกเบ้าด้วยนะผมใส่คีปอีกตัวหนึ่งไงเขินเลยสิ เขินเลยสิ เนี่ยเอาสลิมป่าเหมือนเฮียเลยว่ะเล่นสูตรเฮียวะเนี่ยเฮ้ย ก๊อปเฮียชัดๆเลยว่ะสลิมป่าเนี่ยแม่แปลว่าสูตรเราใช้ได้นะผมไต้หวันเอาไปเล่นเอ้ยเวียดนามไปเล่นตามนะฮะอะไรประมาณนี้ เอาว่ะโดนมาทางนี้เย็ดเกือบโดนแล้วไหมล่ะครับผมถ้ามีมาร์คโดนขึ้นมานี่ร้องไห้น้ำตาแตกแน่นอนครับผมช็อตเมื่อกี้ไม่น่ารอดนะฮะ เอาครับนาคอพยายามหมอบในป่าแอบเห็นการเคลื่อนที่ของฝั่งนู้นฮะโอ้โหโดน stun ไปอย่างสวยงามผมเทน stun ตกเย็ดเคขยับไม่ได้เลยนะฮะวิ่งมาต้องการให้เพื่อนช่วยแต่ว่าโดนเทนผลักออกนะฮะผมไอ้เฮีย โหดชิบหายอะฝั่งนู้นน่ะ มีม้าเข้ามาช่วยครับแต่ไม่ทันนะฮะได้อัญเชิญสู่สวรรคาลัยไปเรียบร้อยแล้วนะผมรอบนี้เอาว่ะอลิสโดนต่อว่ะโดนผลักออกมาอีกว่ะไอ้เฮียบอกกูจะกลับบ้านให้กูกลับใช่ไหมได้เพื่อนกูมาแล้วมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มาไปไหนเบต้าผลักกลับมาอีกยิงยิงโอ้โหเต็มหน้าหน้าไหม้เลยมึงกูด่ะเอาถอยว่ะโอ้โหช้างฝั่งนู้นวิ่งมาช่วยเหลือทันฮะปาหอกไปโอ้โหโดนเต็มหน้าอลิสนะครับผมแต่ก็ถอยกันดีกว่านะฮะเน้น safe เหมือนกันแปลว่าฝั่งนู้นก็กลัวเราเหมือนกันนะครับ เบคอนถือว่าทำได้ดีนะฮะในยกนี้อันนี้พูดเลยนะผม วันนี้ Overwatch ไทยก็แพ้ไป1-3 ใช่ไหมครับแต่เมื่อวาน Overwatch มันมากนะฮะเกิดใครได้ดูนะครับผม แมตช์เมื่อกี้มันไม่เตือนไม่กดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดนะไม่ดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับ ไม่มาหมอบอะไรป่านี้กันเนี่ยอ๋อเขารอดูเอามังกรกันใช่ไหมครับสลิดนี่ก็ฟาร์มชิวๆฮะฝั่งนู้นไม่เอาก็เรื่อยๆมาเฮ้ยจังหวะนี้ต้องไปเอาแล้วมั้ง มังกรปะ มังกรปะยังวะ เจมโคเอาบูก่อนนะฮะ ใจเย็นเหลือเกินรอบนี้ใจเย็นทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ต้องยอมรับทางเบคอนนะครับผมสามารถแก้เกมได้ดีนะฮะ เอาแล้วแหละมากันเต็มแล้วแหละมา เอาครับเอาเพื่อนมาขู่แล้วฮะช้างยืนคุมทุบไปยกต่ออะไรล่ะไม่ยกไม่ถึงไม่ยกตัวลอยนะฮะช้างกระโดดอะไรเงี้ยผม เอาครับรอบนี้ ฝั่งเชอรี่ได้เล่นนะผมเทียร่าฮะเจอกับมาลอสมาลอสนี่เหมือนกับมาไว้ฆ่าทาร่าก็ไม่รู้นะผมตีเป็น true damage ไงเอาว่ะเจมโคลิฟเอามังกรแล้วนะฮะฝั่งนู้นรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีว่ะเอาสักหน่อยละกันนะผมโอ้โหเปิด ulti ที่อย่างสวยงามครับเลยเจมโคไปได้นะผมแต่ตอนนี้ต้องหนีออกไปก่อนนะผมสปริงฝั่งนู้นก็แก้เขินฮะปาหอกไปทางนู้นครับว้าวครับแถวบ้านเรียกว่าว้าวนะฮะว้าวจริงๆผมดูย้อนหลังได้ครับช็อตนี้ดูย้อนหลังได้ว่าว้าวขนาดไหนครับผมสำหรับกระต่ายนะดูนะอ่ะกูให้ดูอีกรอบหนึ่งกูให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะปลาลงล่างปลาลงล่างดูเนี่ยโอ้โหรีมิกแต่รีมิกก็ไม่รอดนะหัวติดขื่อเหมือนกันนะผมช็อตนี้ผัดกันเขินไปอะไรอย่างงี้ รีมิกบอกว่าอ่ะเห็นฝั่งนู้นว่าวไงอ่ะกูยอมตายให้ก็ได้เพราะเกิดมึงไม่ว่าวกูก็ตายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยยอมหัวติดขื่อแทนนะผมในช็อตเมื่อกี้นะฮะไม่เป็นไรฮะคนเราผิดพลาดกันได้นะผมไม่เป็นไรใจเย็นๆลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่างน้อยฝั่งเราก็ได้มังกรนะครับผมถือว่าคุ้มค่าแค่ไหนแล้วใช่ไหมฮะ เอาแล้วว่ะฝั่งนู้นมาว่ะเจ้ามังกรเราว่ะเจมโคทำไมไม่มา เจมโคทำไมไม่มาเมื่อกี้ไม่เจมโคไม่มาเมื่อกี้เจมโควิ่งมาแล้วไม่วิ่งกลับวะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะมีมาร์กยิงไปโอ้โหหน้าแหกช้างตายแน่นอนว่ะเอาว่ะรอบนี้ทำได้ดีทำได้ดีครับผมครับเหลือมาล้อตัวเดียวเท่านั้นดูแล้วมาล้อไม่น่ารอดนั่นแหละฮะผมท่านผู้ชมครับเปต้ามีม้าเก็บไปอีกแล้วนะฮะเอาจริงเกมแรกมันอาจชนะได้เพราะมีม้าก็เป็นได้นะฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเนี่ยช็อตแบบนี้นะฮะ เอาว่ะเจมโคปะทะเทนเปล่าแหมฟันสักดาบหนึ่งนะผมแล้วก็ถอยออกมานะฮะ มีมาร์กนี่เทพจริงๆเอาจริงนะทีมเบคอนเฮียดูมากรู้สึกประทับใจเกือบทุกคนเลยนะครับผม เล่นกันโอเคฮะ เอาว่ะมีมาร์กยิง น่าเสียอ้าวไม่โดนไม่เป็นไรผมแม่ฝั่งนู้นมีการปาหอกสวนกลับมาด้วยนะฮะ ทีมเราใจเย็นกันมากครับผมสู้ๆว่ะสู้ว่ะเอาเว้ยเอาเว้ยเกมนี้ เอาเว้ย ได้มังกรมาก่อนถือว่าได้เปรียบแค่ไหนแล้วเพื่อนแต่เงินฝั่งนู้นดันนำมาเฮ้ยงงปั๊บอลิโดมเนี่ยอลิโดมเนี่ยอ่ะเนี่ยมามอบในป่าเดียวกันทำไมตัวเองเขาไม่อยู่แล้วโอ้โหโดนทุบไปนะผมเจ็บเหลือเกิน แต่ครับผมวันนี้บอกก่อนเลยนะฮะ สปริงเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับนาคอแล้วมันจะเกิดช้ากว่านะครับ แต่ถ้าเกิดอีกระต่ายมันเกิดนี่แหละครับบอกเลยฮะผมเชอรี่ก็เชอรี่เหอะ เจ็บแน่นอน เอาครับผมเทนะผมเข้ามาเพื่อที่จะล้านมังกรฮะ ulti สับไปได้ไหมไม่ได้ครับเจมโคก็นะฮะผมสมกับเป็นป่ามืออาชีพนะผมเอาไปได้อย่างงดงามครับผมช็อตนี้สวยงามครับสวยงามครับผม เอาว่ะเชียร์ไทยหน่อยเร็วเชียร์ไทยหน่อยเร็วเกมนี้ดูแล้วจะยาวนานนะ6 นาทีแล้ว ป้อมยังไม่มีใครป้อมแตกเลยนะผมเอาว่ะเทนพุ่งมาขนาดนี้ไกลไหมเอาว่ะมึงโดนแน่มึงโดนแน่เทนไม่น่ารอดเทนไม่น่ารอดผมช็อตนี้ตายเรียบร้อยครับผมเอาว่ะช้างมันโดนต่อแน่นอนผมโอ้โหปาธนูเข้ามาสวยงามผมแม่ตีแค่ทีเดียวพอก็วิ่งหนีนะฮะบอกกูกลัวแล้วสปริงแม่เจอเปต้ามีมาเข้าไปถึงกับช็อกเลยนะฮะฝั่งนู้นนะผม ส่วนฝั่งของรีมิกนะฮะกับแพนด้ายังไม่มีการกระทบกระทั่งอะไรกันมากมายนะผม ฝั่งนู้นเริ่มกลัวแล้วเอาว่ะรีมิกโดนแน่รีมิกโดนแน่ป้าปาหอกไปโดนเต็มๆแต่พุ่งหนีได้อย่างสวยงามนะครับผม ยังใจเย็นอยู่ยังใจเย็นอยู่ถือว่าทำได้ดีครับ ปัญหาคือฝั่งนู้นมี carry นี่แหละถ้าเกิดเกมยังยื้ออยู่แบบนี้แล้วก็นะ อาจจะแย่นะฮะผมแต่เฮียว่าไหวเกมนี้เฮียว่าไหวครับรูปแบบเกมดีครับผม ดีกว่าเดิมฮะอาจจะมีแมตช์ต่อนะฮะแต่ถ้าเกิดเกมนี้เวียดนามชนะไปแล้วก็ ถือว่าเสียแต้มให้กับเขาเลยนะครับผมเพราะว่าเกมแรกเกมที่แล้วนะฮะเวียดนามชนะไปแล้วนะครับผม1เกมนะครับ อันนี้เราเล่นกันแบบ best of three นะครับผมถ้าเกิดใครชนะครบ2เกมก่อนถือว่าชนะไปเลยนะฮะถ้าเกิดไทยแลนด์ต้องการจะมีต่อแล้วก็แนะนำให้สู้ให้ได้นะผมจะได้สู้กันในแมตช์ต่อไปนะครับผมเอาว่ะ เอาว่ะ ตอนนี้ทางการเงินของฝั่งเรานำมาแล้วนะฮะจากตลอดที่ตอนแรกฝั่งนู้นนำมาตลอดนะครับ แต่เนื่องจากว่าฝั่งเราไงเอามังกรมาได้ไงครับผมเลยได้ว่าได้เปรียบกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะแหน่ยกตี้มาตลอดเลยทีนี้บ่งตรงเปต้าเป็นตัวที่เฮี้ยมาก เปต้าเฮี้ยไม่พอเสือกมีอาเลสอีกตัวไงช็อกสิมึง ถ้าเกิดเทียบนะผมเปต้าก็เหมือนกับ carry ดีๆตัวหนึ่งนะครับมันสามารถที่สร้าง damage ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะผมมันก็เลยแบบโหดไง ถ้าเกิดมียอนละมึงเอ้ยโหดแน่นอนนะฮะแต่ว่านะยอนไม่มีท่าหนีไงเขาเลยไม่จับกันนะครับต้องยอมรับนะจุดๆนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ถ้ากูเล่นเอาวินแน่นอนเขาเอาวินแน่นอนเอาว่ะเชอรี่ว่ะเชอรี่ว่ะเชอรี่ว่ะเอาโหวิ่งกลับมาโดน stun ไปฮะช็อตนี้จะรอดหรือเปล่ารอบนี้เฮียว่าไม่รอดแน่ๆผมนั่นไงเอาแล้วครับผมเจอสปริงแผงสอนไปแล้วนะฮะในยกแรกครับ บอกตรงฮะเชอรี่พลาดมากครับช็อตนี้ฮะ การที่ให้สปริงได้ฆ่าไปศพหนึ่งนี่คือความชิบหายเลยนะฮะเอาว่ะแต่เปต้าเราแม่งเข้มกว่าว่ะ เปต้าแม่งเข้มกว่าว่ะอันนี้พูดจริง ฝั่งนู้นสปริงมันต้องเจอเปต้าเราอะฮะโอ้โหช้างเข้ามาไม่กลัวหาเหวอะไรเลยจ้าอลิสบอกกูแทงเองเข้ามาเลยเข้ามาเลยช้างมันล้าง buff ได้ก็แค่แป๊บเดียวอ้าวว่า 007x โดนแทงป้อมนานเกินไปเสียชีวิตฟรีเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเอาป้อมมาเพื่อแก้แค้นให้กับ 007x นะผมเอาว่ะเอาว่ะเปต้ามาชาร์จรอยิงไปโดนว่ามึงตายแน่ไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้างเย็ดโอ้ไม่ใช่ขอโทษไม่มี ulti อ่ะเสียดายครับเปต้าไม่งั้นได้ชีวิตช้างไปศพหนึ่งแน่นอนนะผม พลาดเลยเฮ้ยพลาดเลยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นไทยแลนด์ โอ้โหเกมนี้นี่ยอมใจมีมานะโอ้โหดูเอาว่ะเอาว่ะไงแพนด้าตีไม่เข้าครับผมบอกเลยนะฮะมังกรตัวนี้เสริมเกล็ดด้วยใยเหล็กนะครับผมเสริมเกล็ดเสริมเกล็ด ฝั่งโน้นหนักแล้วแหละจริงอันนี้คืออันดับหนึ่งเวียดนามนะครับเห็นน้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเวียดนามจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผม ถ้าเกิดทีมไทยสู้ได้ขนาดนี้รับรองว่ามีลุ้นแน่นอนนะฮะในเกมนี้ เอาว่ะเอาว่ะบูเหรอเจ้าบูเหรอมีม้ากูชาร์จรอมึงตายแน่แพนด้าแพนด้าโอ้ตายไฟทอดมันเข้ามาหาพ่อมึงเหรอมึงตายแน่นอนแบบนี้เอาครับผมฝั่งนู้นพยายามวิ่งหนีนะโอ้โหเจอมีม้ายิงไปขี่หดตดหายทีเดียวเชียวครับมาล้อฝั่งนู้นเข้ามาครับผมเปิด ulti โดดใส่เต็มๆฮะ 007x จะรอดหรือไม่โอ้โหมาล้อฟันเบาเหลือเกินดูแล้วจะรอดนะครับผมมีม้าช้ายิงไปอีกรอบหนึ่งครับผมช้ามึงตายช้ามึงตายนั่นไงไม่รอดครับผมโอ้โหบอกเลยฮะอลิสแม่งสุดตีนสุดตีนมากพลังก่อแม่งเงี้ยแค่ทำเพื่อนรอดไปหลายคนเลยนะฮะเหมือนกับเป็นการแบบไงดีอะใส่เกราะให้เพื่อนเราวิ่งเร็ววิ่งหนีแบบว่าสามารถสร้างพื้นฐานในการเดินใหม่ได้อย่างสวยงามนะฮะทำให้มีชีวิตรอดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยไม่ธรรมดานะฮะอลิส แม่งคือแบบเบคอนเราอะ คือถึงเกมแรกมันจะแพ้เลยเว้ยแต่เย็ดเกมนี้แม่งยังทำออกมาได้ดีได้นะฮะผม แบบสุดตีนนะฮะอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง แบบ BF ไม่น่าถ้าเกิด BF เล่นได้ดีเข้าฟอร์มแบบเบคอนไทม์รับรองนะผมจะไม่มีใครกล้าว่า BF เลยนะฮะ แต่วันนี้ BF ดันเล่นไม่เข้าฟอร์มสิครับผมคือว่าแพ้แล้วแพ้ยาวๆเลยนะฮะแต่ว่าเทียบกับเบคอนไทม์แล้วต่อให้แพ้ไปแล้วยังสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือกำลังใจเขาไม่เคยถดถอยหายไปเลยนะฮะ สู้ๆเว้ย ระวังสปริงฝั่งนู้นก็พอยิงทีหน้าแหกแตกกระจายแน่นอนนะฮะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ 007x ยืนดีครับยืนดีฮะตอนนี้ยืนดีนั่นไงเห็นมุมช่วยแล้วเห็นมุมช่วยแล้วมาครับฝั่งนู้นเปิดตีไปแล้วนะผมเอาฝั่งนู้นเล็ง 007x ว่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหกูจะเทียร์ฝั่งนี้นะผมแต่ว่าช้างสูญเสียชีวิตไปแล้วนะฮะช้างมันไงสู้เชอรี่เราไม่ได้นี่พูดจริง วิ่งเข้าไปตายแบบโง่ๆคิดว่าเพื่อนจะเข้าตามไงหารู้ไหมเพื่อนใจไม่พอนะผมตายฟรีครับแถวบ้านเรียกว่าตายฟรีฮะ เจมโคบอกว่าป้อมนี่เอาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รีบเอาผมโอ้โหอาริสใบได้อย่างสวยงามสปริงสูญเสียชีวิตแน่นอนในช็อตนี้ครับผมเชอรี่เข้าไปปั่นตายอย่างแน่นอนนะผมเสร็จไปอีก2ศพครับบอกเลยมึงช็อกแน่ครับอันดับ1เวียดนามหรอจะมาสู้อันดับ1ไทยเราครับผม บอกเลยฮะเละเวียดนามเละเกมนี้เละ ฝั่งนู้นคงไม่กล้าจัดสปริงครับบอกเลยเพราะว่าสปริงมันเกิดช้าฮะอันนี้พูดจริงเกิดช้ามากๆนะฮะการที่เราเอา แบบว่าเอาเปต้ามาได้นี่ บอกเลยเด่นมากเฮียบอกตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับว่าเปต้านี่เด่นมาก แต่ทีมเราเสริมมีอาริสด้วยไง อาริสแม่งขัดจังหวะได้ดีมากๆเลยนะฮะคือทีมไหนมีอาริสอีกทีมนึงต้องมีช้างครับผมไม่งั้นมันจะแย่แบบแย่มากๆเลยนะฮะไม่อาจจะต้านทานเกมไหวได้แน่นอนนะฮะไทยสีเขียวครับผมสีฟ้าสีฟ้าฮะ สีเขียวคือหมายถึงหลอดเลือดนะครับผม ไทยสีแดงไทยสีแดงโอ้กูนี่มึนแล้วนะผมเริ่มมึนแล้ว พังนานเกินวะเนี่ย เวียดนามสีเขียวนะเอ้ยสีฟ้านะครับผมเรื่องสีนี่สับสนกูตาบอดสีป่ะวะเฮ้ย เอาว่ะป้อมกลางครับสปริงไม่ได้ฟาร์มเละฮะ เอาโดนอีกแล้วเทงโดนอีกแล้วโอ้ยหายไปครึ่งหลอดแล้วไม่กล้าเข้าแล้วมั้งแบบนี้เจอเบต้าไล่ยิงโอ้โห ขนลุกกันใหญ่ มีการเลอใน stream ด้วยนะฮะสุดตีนจริงๆคนพากย์คนนี้ เอาว่าได้ไปอีกป้อมแล้วว่ะแม่นึกว่าสปริงจะโดดพลาดนะฮะแม่เจอเชอรี่เก็บอย่างแน่นอนครับผมดาร์เซเยอร์เป็นของเราแล้วในตอนนี้นะฮะดูรีมิกยืนชิวให้ผมเอาว่ะป้อมนี้เป็นของเราแน่นอนฮะบอกกูไม่รอแล้วอ้าวเจมโคสึกโดนป้อมยิงนะครับเกิดความชิบหายถ้าเกิดผิดพลาดทางกระบวนท่าในการบวกนะตอนนี้นะฮะเอาว่ะเบต้ายิงฟรีเบต้ายิงฟรีเบต้ายิงฟรีไงตายหายหมดนะผมเจอ wave ของเบต้าไปตายไฟซ้ายไฟทอดช้างหรอช้างหรอช้างเวียดนามสู้ซ้ายไทยได้ไงวะเฮ้ย win ไปครับผมเบคอนนะฮะสุดตีนครับผมมีแมตช์ล้างตาในเกมที่3แน่นอนนะครับตบมือให้ทีมไทยด้วยฮะ โอเคครับเจอกันในเกมถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ